พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่เป็นชาวแปดริ้วโดยกำเนิด ท่านเกิดเมื่อปี 2400 ณ บ้านประตูน้ำท่าไข่ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อท่านครบอายุบวช ท่านได้อุปสมบทที่วัดบ้านแหลม โดยขณะนั้นมีพระสนิท สมณคุณ เจ้าอาวาสวัดบ้านแหลม เป็นอุปัชฌาย์ท่านร่ำเรียนพระธรรมวินัยอยู่ระยะหนึ่ง ก็ออกธุดงค์จนไปถึงวัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์อยู่กับหลวงปู่จีน หลวงปู่ไข่ท่านชอบศึกษาวิชาต่างๆ รวมถึงเรื่องไสยเวท เมื่อได้พบหลวงปู่จีน ผู้มีความรู้และการปฏิบัติที่เข้มขลังแล้ว ท่านจึงตั้งใจหมั่นศึกษาจนเชี่ยวชาญ และบรรลุในวิชานั้นๆ หลังจากศึกษาวิชาจากหลวงปู่จีนแล้ว หลวงปู่ไข่ ท่านได้อำลาพระอาจารย์ออกธุดงค์สู่ป่าเขาลำเนาไพร แสวงหาวิชา และฝึกฝนวิทยาคมเรื่อยมา จนถึงปี 2455 ท่านได้มุ่งเข้าสู่เมืองหลวง ได้จำพรรษาที่วัดเชิงเลนตั้งแต่นั้นมา จนถึงปี 2474 ปีที่ท่านมรณภาพ คนรุ่นเก่า เล่ากันว่า หลวงปู่ไข่ท่านรู้ตัวก่อน ท่านจึงนั่งสมาธิ อยู่ในกุฏิของท่านอย่างไม่หวั่นไหว และจากไปด้วยจิตสงบ รวมอายุ 74 ปี 57 พรรษา ในปี 2460 วัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่ เริ่มออกสู่สายตา ผู้มานมัสการเป็นครั้งแรก แต่ละครั้งที่ท่านสร้างวัตถุมงคล จะมีจำนวนไม่มากนัก ผู้คนเล่ากันว่า ท่านทำไป แจกไป และมักจะเปลี่ยนแบบการสร้าง ซึ่งมีขนาดเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ซึ่งอย่างมาก ครั้งละไม่น่าเกิน 30 องค์ โดยถือหลักว่าหมดแล้วทำใหม่ วัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่ที่ได้รับความนิยมในวงการแบบสากล มีด้วยกัน 3 ประเภท คือ ประเภทพระปิดตา ปัจจุบันเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ประเภทพระปิดตาเนื้อผง ประเภทเหรียญ มีลักษณะเป็นรูปไข่ สร้างในคราวทำบุญ อายุครบ 6 รอบ ของหลวงปู่ไข่ เหรียญของท่านหายากและราคาสูงมากๆ พระอรหังกลีบบัว เป็นพระเนื้อดินผสมผง มีทั้งแบบเคลือบ และไม่เคลือบ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างหาชมได้ยากมากเช่นกัน พุทธลักษณะ พระปิดตา หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน ลักษณะรูปทรงขององค์พระจะเป็นรูปแบบเหมือนไข่ผาซีก มีพุทธลักษณะแบบเดียว แต่จะต่างกัน อยู่ก็ตรงปีกขององค์พระเท่านั้น มีทั้งที่กดพิมพ์พระปีกกว้าง และกดพิมพ์ชิดองค์พระ เป็นทรงชลูดก็มี ส่วนด้านหลัง มีทั้งอุ้มนูนเหมือนไข่ มีทั้งอุ้มนูนมาก และอุ้มน้อย เนื้อหามวลสาร พระปิดตา หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านสร้างจากผงอิทธิเจ ที่ท่านสร้างขึ้น มาผสมกับว่าน108 แล้วนำมากดในแม่พิมพ์ เป็นพระปิดตาทรงรีรูปไข่ โดยไม่มีการตัดขอบ องค์พระของท่าน มวลสารจะค่อนข้างหยาบ เห็นเม็ดว่าน หดแห้งในเนื้อพระ ซึ่งแยกตัวอย่างเห็นได้ชัด พระปิดตาหลวงปู่ไข่ มีทั้งที่ปิดทองคำเปลว ในขณะที่สร้างพระขึ้นมาใหม่ๆเนื้อพระยังไม่แห้งสนิทดี เมื่อพระแห้งสนิทแล้ว จะทำให้ทองคำเปลว ติดเนื้อพระแน่นมากๆ และพระที่ปิดทองคำเปลว ในภายหลังพระแห้งแล้ว ซึ่งจะแยกได้ชัดเจน ค่านิยมอาจจะต่ำลงมา หลวงปู่ไข่ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีเมตตาธรรมสูง มีจริยาวัตรงดงาม เคร่งครัด มีวิชาอาคมจากการออกธุดงค์ และมีวิชาความรู้จากพระอาจารย์มากมาย หลายแขนง ทำให้การปลุกเสกวัตถุมงคลของท่าน เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณทางด้าน เมตตามหานิยม ลาภ ยศ ภูนทวี เป็นที่ประจักษ์แก่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งปวง ทำให้ราคาค่านิยม ทั้งพระปิดตา และเหรียญของท่านมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ และก็ยังเป็นที่เสาะแสวงหา เป็นที่ต้องการ ไว้ครอบครองบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และครอบครัว สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ